โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนอะนะครับ ก็ สิ้นปีแล้วนะครับ ก็ ปีเอ่อนี่เดือนพฤศจิกายนแล้วถูกไหมเดี๋ยวจะเข้าสู่เดือนธันวาคมแล้ว ก็เท่ากับว่าปีนี้ CU-TEP จะเหลือแค่สองรอบก็คือวันที่สามธันวาแล้วก็วันที่เอ้ยขอพูดผิด วันที่เก้าธันวา กับวันที่ยี่สิบสาม ธันวาคมถูกไหมครับเหลือแค่สองรอบอ่ะทีนี้ทำไมต้องไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์มานานมากแล้ว เพราะว่า คือมันจะสิ้นปีแล้วไง อยากจะให้เคลียร์ทุกอย่างสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองจะสอบไม่สอบเอาไงดีอย่างเงี้ยนะครับ รวมปัญหาจะพูดจริงว่าปัญหาประสาทประสาทจะกินก็ได้อะปัญหาโลกแตก ตอบทุกวันถามทุกวันครูโตโน่ก็ไม่ย่อท้อถามมาแล้วก็ตอบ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  แต่ว่า อยากจะให้เคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาอันนี้ลง YouTube ด้วยว่า ทุกคนที่อยากจะสอบ CU-TEP อะมันควรจะหยุดถามคำถามเหล่านี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ อ่ะ ฟัง คำถามแรกเลยนะ ครูโตโน่เจอบ่อยที่สุดเลย และเป็นคำถามที่รู้สึกว่าทำไมถึงโยนภาระมาให้ครู เยอะมากคำถามอันดับหนึ่งที่ได้รับบ่อยสุดคือว่า หนูมีเวลาหนึ่งเดือนค่ะ ผมมีเวลาสองอาทิตย์ครับ ถ้าผมอ่านหนังสือหรือเรียนคอร์สออนไลน์ครูจะผ่านไหมจะทันไหม ครูให้คำตอบเราไปเลยครับหนึ่งไม่ต้องไปสอบ ไม่ต้องไปเลยนะ ให้มันคาใจอยู่อย่างนั้นแหละว่าทันหรือไม่ทัน สอง อ่านหนังสือครูหรือลงคอร์สออนไลน์ซะ แล้วไปทำให้เต็มที่ ถ้าสอบแล้วไม่ผ่านเราจะได้ไม่คาใจ อ่ะ ผมตอบอย่างนี้เสมอ เป็นคำตอบที่ดูแรงถูกป่ะ แต่ผมรู้สึกว่าไม่อ่ะ คุณจะให้คุณครูเป็นคนรับผิดชอบชีวิตคุณได้ยังไง ในเมื่อคุณเป็นคนสอบชีวิตเป็นของคุณ เพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนที่ตอบแบบนี้นะ อาจจะฟังดูรุนแรง แต่ว่านี่คือคำตอบจริงๆ คนสมัยเนี้ย โดยเฉพาะคน คือโลกสมัยเนี้ยมันเป็นโลกซึ่งแบบว่า เอะอะเอะอะก็จะโยนให้คนสอน ไม่ว่าจะสอนอะไรคุณน่ะ โดยเฉพาะสอนพิเศษอะ ให้เขามาการันตีคะแนนคุณว่าเนี่ย เรียนกี่ชั่วโมงผ่าน เรียนจบแล้วได้เกินกี่คะแนนแน่ๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับในความเป็นจริง เพราะว่าอะไร หนึ่ง พื้นฐานนักเรียนไม่เท่ากันถูกไหม สอง ผมก็ไม่รู้อีกว่า คุณซื้อหนังสือผมไปแล้ว คุณเรียนคอร์สออนไลน์แล้ว คุณขยันแค่ไหน คุณนั่งดูทั้งวันทำแบบฝึกหัดทั้งวันหรือเปล่า หรือคุณแค่ซื้อมาแล้วคุณก็ไปนอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราตอบไม่ได้เลย มันมีปัจจัยหลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูมีเวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีครูตอบไม่ได้เลยครับ หน้าที่นั้นเป็นหน้าที่ของหนู ครูได้ทำ part ของครูจบแล้ว ครูรวบรวมความสามารถมันสมองทุกอย่างจากการสอบ CU-TEP ทุกอย่างมาตลอดหลายปีของครูเป็นสิบปีเนี่ยนะ ใส่ไปในหนังสือและคอร์สออนไลน์หมดแล้ว โดยเฉพาะหนังสือเล่มสีชมพูอ่ะไม่ใช่ครูคนเดียว มีผู้แต่งช่วยกันอีกสองท่านเห็นไหมเรารวมพลังทั้งหมดที่มีถ่ายทอดลงไปในนั้นแล้ว มันเหมือนเป็นตำราวิทยายุทธ์อ่ะ แต่แน่นอนคุณเคยดูหนังจีนไหมตำราเล่มนี้บางคนอ่ะฝึกไม่ได้ ฝึกไปธาตุไฟเข้าเข้าแทรกสติเสียไปเลย บางคนฝึกได้ เพราะฉะนั้นตำราเล่มเดียวกันมันอยู่กับว่า มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตั้งใจอ่านมันแค่ไหน เออ คุณมีบุญมากพอไหมจริงๆผมก็คำนี้ผมเน้นนะ คุณมีบุญมากพอไหมที่อ่านตำรานี้รู้เรื่อง เออ คุณขยันแค่ไหนนะครับ คล้ายๆกับตำราคัมภีร์หนังจีนอะคัมภีร์วิทยายุทธ แล้วก็คอร์สออนไลน์เองผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับครูโตโน่ใส่ทุกอย่างไปในคอร์สออนไลน์หมดแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็มีครบทุก part ทั้ง listening reading และ writing นะครับ คุณจะดูกี่รอบก็ได้ คุณจะเรียนแยกเรียนรวมก็ได้ เพราะว่ามันมีแบบเป็นแพ็กเกจไง สองพันเก้าร้อย หรือว่าจะเรียนแยกก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ครูทำทุกอย่างหมดแล้ว หน้าที่ตัดสินใจว่าคุณจะไปสอบไหม และคุณจะผ่านไหม เป็นหน้าที่ของคุณ อย่ามาโยนเรื่องเหล่านี้ให้ครู ผมว่าประเทศไทยน่าจะมีผมคนเดียวพูดอย่างนี้นะ เพราะปกติเขาจะเน้นขายของ ซึ่งครูโตโน่ไม่สนใจ เราให้ความรู้ คุณจะซื้อหนังสือกับคอร์สผมไหม ผมไม่สนใจ ถ้าอยากผ่านก็จงทำ อย่าโยน อย่าโยนความรับผิดชอบในการตัดสินว่าคุณจะสอบผ่านไหมมาให้ผม เพราะว่าหน้าที่นั้นเป็นของคุณ โอเคนะครับ ผู้เรียนทุกคน ใครรู้สึกว่าอันนี้มันกระโดนใจกระแทกใจนะ ช่วยแท็กเพื่อนหรือแชร์ไปให้เพื่อนดูเลยนะ เพราะครูโตโน่เป็นสายแบบนี้ สายพูดตรง แต่มันทำให้คุณคิดไงว่าหยุด หยุดให้คนอื่นรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อ่ะ นะ อันดับหนึ่ง ทันไม่ทันผมไม่รู้ หน้าที่ผมคือผมทำดีที่สุดแล้ว ผมเปิดโอกาสให้คุณ คุณจะเรียนหรือไม่เรียน คุณจะซื้อหนังสือหรือไม่ซื้อ เรื่องของคุณนะครับ อ่ะ อ่ะ เราลิงก์อันที่สอง หนังสือ อ่ะ คำถามยอดฮิตอันดับสอง หนังสือมีขายที่จังหวัดนู้น จังหวัดนี้ จังหวัดนั้นไหมคะ มีครับ เพราะทุกครั้งที่ผมส่งข้อความอัตโนมัติไปหาคุณ ผมบอกเสมอว่าหนังสือผมมีขายทั่วประเทศในร้าน ซี เอ็ด Book และ บี ทู เอส มันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะมี ซี เอ็ด ขายแค่บาง บางจังหวัดและบางจังหวัดไม่มี มันมีหมดครับ เพียงแต่ว่าบางจังหวัดก็ฮอตฮิตมากหนังสือ CU-TEP ครูโตโน่ ต้องพูดจริงๆ จังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่มีครูคืนถิ่นเยอะๆอ่ะ หมด แล้วบางที ซี เอ็ด สั่งไปไม่ทัน คุณก็ต้องใจเย็นๆหน่อย ก็ให้ไปเดิน เดินไปที่ บี ทู เอส ถ้า ถ้าจังหวัดคุณมีเซ็นทรัลนะครับ ซี เอ็ด Book บี ทู เอส มีหนังสือผมขายทุกที่ แต่บางครั้งอาจจะหมด หรือบางครั้งคุณหาไม่เจอ กรุณาอย่าหาเอง เพราะบางทีครูโตโน่คนเขียนเองยังหาหนังสือตัวเองไม่เจอ เพราะหนังสือมันใหญ่มากถูกไหม ชั้นวางหนังสือมันกว้างมาก เดินไปถามเจ้าหน้าที่ อย่าปากหนัก เดินไปถามเขา ผมอะหาหนังสือตัวเองไม่เจออะที่สาขาไหนก็ตามนะ ผมเดินไปถามเจ้าหน้าที่เลยหนังสือผมอยู่ไหนครับ แต่ผมไม่ได้พูดแรงๆอย่างนี้นะ ผมจะถามเขาว่าพี่ครับ CU-TEP เนี่ยเล่มนี้โดยครูโตโดยโดยสำนักพิมพ์ฟรีไมล์อะไรอย่างเงี้ย คุณเอาหน้าปกเขาดูก็ได้เขาก็เช็คได้อยู่ตรงไหน บางทีมันก็หลบอยู่บางทีเราหาไม่เจอหรอกครับ คนแต่งยังหาหนังสือตัวเองไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาก่อนไปถามเจ้าหน้าที่ก่อน แต่บางครั้งมันก็หมดจริงๆ อันนี้จริงเด็กบอกเลยว่า เจ้าหน้าที่แจ้งว่าหนังสือยังไม่เข้าสต็อก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นน่ะแล้วต้องรีบใช้อ่ะ inbox มาหาผมได้นะครับ หนังสือที่ให้ครูโตโน่ส่งคือ สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาท อันนี้รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วทั่วประเทศไทยนะครับ อ่า แน่นอนถ้าให้ครูส่งมันก็ต้องรอนิดนึง คืออย่ามาจี้กับครูเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต่อว่าบอกว่าถ้ารีบมากไปเอง เชิญไปที่ห้างแล้วหาให้เจอ โลตัส บิ๊กซี มี ซี เอ็ด บุ๊กหมดทุกจังหวัด ถ้าสั่งกับผมคุณก็ต้องรอผม เพราะว่าหน้าที่ผมคือสอนหนังสือ ผมต้องทำงานของผม ผมไม่ได้มีหน้าที่มาส่งหนังสือ ให้ทุกๆคนด้วยความรวดเร็ว ผมทำเต็มที่แล้ว ทุกวันนี้ส่งด้วย Kerry Service วันเดียวก็ถึงเชียงใหม่แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสั่งกับผม ก็ต้องรอตามกติกาครูโตโน่ เออ แรงไหมเออ ไม่งอนะ ไม่ใช่แอดมินจริงๆนะครับ โอเค จบเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองแล้วนะ อ่า เรื่องที่หนึ่งคือว่า หนูมีเวลาเท่านั้นเท่านี้หนูจะทันไหมทันไม่ทัน อ่ะ เรื่องที่สองหนังสือซื้อได้ที่ไหนนะครับ เรื่องที่สามคือว่า เป็นบุคคลประเภทที่ตั้งใจแล้ว คือเชื่อฟังในคำแนะนำของผม ติดตามคลิปมาตลอด อ่านหนังสือซื้อคอร์สออนไลน์ แต่ทำไมสอบไม่ผ่านสักที มีคนกลุ่มนี้จริงๆนะคุณ คืออย่างที่ผมบอกว่าบุญบารมีบางทีมันก็ไม่เท่ากัน คนบางคนอ่านหนังสือผมเนี่ยนะ เล่มสีชมพูนะ รอบเดียวไปสอบผ่านทันทีได้ห้าสิบคะแนน หกสิบคะแนนมีจริงๆ แต่ว่าบุคคลเหล่านี้เขาต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาพอสมควรครับ เขาไม่ใช่แค่อ่านหนังสือผมแล้วเขา get แล้วเขาปิ๊งแล้วก็แบบฉลาดขึ้นมาทันวัน ไม่ไม่ใช่ ไม่ได้ฉลาดขึ้นมาในข้ามคืนนะครับ ทุกอย่างมีที่มาที่ไป เขาอาจจะมีความรู้ที่อยู่ในสมองเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีมันเรียบเรียงไม่ถูกไง พอมาอ่านหนังสือผมอ่ะ ก็เหมือนเจอตำราวิทยายุทธ์อะ ตำราคัมภีร์สักอย่างในหนังจีนอะ อ๋อ มันต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เหรอ เขาก็เลยรวบรวมความคิด ความรู้ทั้งหมดประติดประต่อแบบเชื่อมโยงได้เป็นจิ๊กซอว์พอเขาไปสอบปุ๊บเขาผ่านเลย อ่ะ คนประเภทนี้ก็บุญเยอะสะสมมาเยอะ แต่บางคนที่อ่านแล้วบางทีก็ยังไม่เข้าใจ ก็มาซื้อคอร์สออนไลน์ ดูแล้วนะ เข้าใจแล้วนะ แต่ไปสอบคะแนนก็ยังไม่ถึง ส่วนใหญ่จะขาดไม่เยอะครับ ขาดสามคะแนน สองคะแนน สี่คะแนนเยอะนะ โดยเฉพาะครูคืนถิ่นแบบขาด สองสาม คะแนนกันเยอะมาก สิ่งที่ครูอยากบอกคือ ครูไม่มีอะไรจะให้อีกแล้ว บางคนคิดว่าครูกัก ไม่ได้กักครับ ทุกอย่างใส่ไปในหนังสือและคอร์สออนไลน์หมดแล้ว ถามว่าให้ครูทำไงครูก็จนปัญญาจริงๆครูได้แต่บอกว่าสู้ๆนะรอนะ บางที วันเวลาของเรามันก็อาจจะไม่เหมือนเพื่อน ถูกไหมเพราะว่าถ้าหนังสือครูมันเทพมากทุกคนอ่านรอบเดียวต้องผ่านหมดทั้งประเทศไทยครูคงไม่ต้องทำคอร์สออนไลน์หรอกจะเหนื่อยทำทำไม แต่แต่ละคนมันไม่เท่ากันไงเข้าใจป่ะเวลาและจังหวะของคนมันไม่เท่ากัน ปีนี้ครับครูคืนถิ่นที่สอบ CU-TEP มากสุดห้ารอบกว่าจะผ่านด้วยคะแนนสามสิบเก้าคะแนนดูสิเขาทั้งเรียนคอร์สออนไลน์ทั้งซื้อหนังสือเขาฟังครูตลอดเลยเขาใช้เวลาห้ารอบถ้าเรายังไม่ถึงห้ารอบอย่าเพิ่งท้อใจนะครับ หรือว่าบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ครูคืนถิ่นแต่คุณเอาคะแนน CU-TEP ไปสอบ ปริญญาโทปริญญาเอกไปเรียนต่อไปสมัครงานเช่นกันไม่ว่าคุณจะต้องการกี่คะแนนขอให้อย่าเพิ่งย่อท้อเพราะว่า ในชีวิตการสอน CU-TEP ของผมมานะเคยมีคนสอบ CU-TEP สิบรอบด้วยคุณ สิบรอบและสิบรอบนั้นน่ะไม่ใช่มันหลายปีมาแล้วเป็นยุคที่ CU-TEP สอบแค่เดือนละหนึ่งครั้งคุณคิดดูเขาต้อง เขารอเกือบหนึ่งปีอะ ไปสอบเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเต็มที่แล้วผมไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วผมแนะนำอย่างเดียวว่าจงรอเวลาเวลาของแต่ละคนจังหวะมันไม่เท่ากันเวลาที่เราจะผ่านอาจจะคนละเดือนกับเพื่อนนะครับอย่าย่อท้อนะครับ เรื่องที่สามจบไปนะโอเค เรื่องที่สี่นะครับอันนี้ต้องอันนี้อันนี้ก็จะแบบใหม่อีกละ เอ่อเรื่องที่สี่คือว่าคิดก่อนนะ เออเมื่อกี้เพิ่งคิดออกทำไมอยู่คิดไม่ออกแป๊บหนึ่ง อ๋อเรื่องที่สี่ดูละประเภทที่ เหมือนถ้าไม่เจ็บแล้วไม่จำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าถ้าไม่ คือก็ตามครูโตโน่อยู่ตลอดเนาะแต่ว่าก็อ่านหนังบางมันจะมีคนประเภทนี้จริงนะ ไม่อ่านหนังสือ ไม่ซื้อคอร์สออนไลน์ไม่ลงเรียน กะว่าไปเองแล้วมันจะผ่านโดยการ ทำอะไรของตัวเองก็ไม่รู้อะก็ไปสอบ CU-TEP มา สองสาม ครั้งก็ไม่ผ่านเออจริงๆคุณ ถ้าคือใช่เราเชื่อใจตัวเองได้แต่ว่าบางทีเราก็ต้องเชื่อคนที่เก่งกว่าเราถูกปะ คนที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถมีเทคนิคที่จะช่วยคุณได้ถูกไหมครับแล้วคอร์สออนไลน์ผมมันก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันช่วยเด็กได้เยอะ ทุกวันนี้ CU-TEP คือคอร์สออนไลน์ที่ขายดีที่สุดของครูโตโน่เลยบอกไว้เลยอ่ะขายดีที่สุด วันหนึ่งขายได้หลายคอร์สมาก ยิ่งช่วงปลายเดือนนั้นอยากให้พูดเลยอ่ะวันนี้ตอบ inbox CU-TEP อะปับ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 นิ้วอะตอบไม่แทบจะไม่หยุดเลยอ่ะอยู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นมาไม่รู้วันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สผมมันขายไม่ได้หรอกถ้าผมสอนไม่รู้เรื่องจริงป่ะ ผมจะขายคอร์สเป็นร้อยๆคอร์สได้ไงถ้าผมสอนไม่รู้เรื่องถ้าผมสอนไม่ดีและเด็กสอบไม่ผ่าน แค่นี้มันก็เป็นผลการพิสูจน์ที่ดีแล้วว่าสิ่งที่ผมสอนมันรู้เรื่องมันใช้ได้จริงมันมีประสิทธิภาพ คุณจะตัดสินใจเรียนหรือไม่เรียนผมไม่บังคับเลยผมเปิด option ให้คุณเสมอแต่หลายคนก็อยากจะเขาเรียกอะไรอ่ะ อยากไปลองให้ตัวเองก่อนลองหลายรอบด้วยนะจริงๆถ้าลองรอบสองรอบไม่ผ่านเนี่ยมันควรจะเรียนได้แล้วไงแต่อยากเจ็บเจ็บหลายรอบขอโทษต้องพูดคำนี้จริงๆบางคนอยากเจ็บหลายรอบ เสียตังค์ไปสอบรอบละไม่กี่ร้อยแต่สอบหลายแต่สอบหลายรอบมันก็หลายพันเหมือนกันนะคุณถูกป่ะ กับคอร์สออนไลน์ผมมาจบเลยทีเดียว สองพันเก้าร้อย บาทจบคุณอาจจะผ่านในรอบเดียวก็ได้นะครับก็เป็นอย่างนี้ คอร์สออนไลน์อ่ะก็ไม่ได้บังคับให้เรียน เป็นแพ็กเกจด้วยนะมันแยกเรียนเป็น part ได้ด้วยนะ part ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทถูกไหมใครไม่เก่ง writing ก็ไปเรียน writing ใครไม่เก่ง reading ก็ไปเรียน reading เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเปิด option ให้คุณเยอะมากจะลงเรียนหมดจะไม่ลงเรียนแล้วแต่คุณเลยครับคุณมีสิทธิ์เลือกแต่ว่าถ้าเจ็บมาบ่อยๆแล้วก็ควรจะจำบ้างนะเออแค่นี้เอง แล้วก็ น่าจะหมดละอ่ะคำถามหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นทวนอีกทีนึงนะอย่าครูโตโน่ไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตคุณคุณมีเวลาเท่าไหร่กี่วันกี่เดือนกี่ปีคุณจะสอบผ่านไหม อย่าให้ผมเป็นคนตัดสินอย่าเอาคอร์สออนไลน์ผมมาเป็นตัวกำหนดชีวิตคุณไม่ใช่หน้าที่นั้นเป็นหน้าที่ของคุณนะใครชอบคำพูดครูช่วยกดแชร์หรือแท็กเพื่อนที่ต้องสอบ CU-TEP เลยนะครับ หนังสือมีขายทั่วประเทศทุกสาขาใน ซี เอ็ด Book และ บี ทู เอส หาไม่เจอ ให้ถามเจ้าหน้าที่ถามพนักงานนะครับ อันดับที่สามถ้ายังสอบไม่ผ่านทำทุกอย่างเต็มที่แล้วยังสอบไม่ผ่านให้ใจเย็นๆรอเวลาของเราจริงๆถ้าทำได้ผมอยากให้คุณสวดมนต์ด้วยซ้ำจริงๆการสวดมนต์การนั่งสมาธิไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใดๆก็ตามนะหรือไม่นับถือเลยก็ให้นั่งสมาธิอย่างเดียว มันมีผลจริงๆนะมันมีการวิจัยมาแล้วว่าเราพูดคำพูดดีๆอย่างเสียงสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอ่ะ เลือดลมมันจะเดินดีสติปัญญามันจะคล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีผล ก็หลักๆจบแล้วนะคำถามยอดฮิตประจำปีนี้ครูก็จะพยายามตอบน้อยลงเนอะหวังว่าทุกคนคงจะเห็น คลิปอันนี้นะเดี๋ยวจะลงใน YouTube ถัดไปตอนนี้ครับ CU-TEP สามารถใช้กับ ปริญญาโทได้เยอะมากในมหาวิทยาลัยเกือบทั่วประเทศแล้วคือถ้าเป็น มีสองที่ใช้ไม่ได้ก็คือธรรมศาสตร์กับมหิดลเพราะว่าอะไรสองที่นี้มีข้อสอบของเขาเอง ถูกไหมเหมือนกับสามสถาบันใหญ่ต่างคนต่างก็มีข้อสอบแต่นอกนั้นถ้าไม่ใช่ธรรมศาสตร์กับมหิดลผมมีความรู้สึกว่าจากการเก็บสถิตินะ ใช้ CU-TEP สมัครปอโทปอเอกยื่นเรียนต่อยื่นจบได้เกือบทุกที่แล้วเพราะทุกวันนี้ ฟังมหาลัยเลยนะที่ใช้ CU-TEP ได้ม.เชียงใหม่ม.ขอนแก่นมหาลัยบูรพา มอหาดใหญ่ก็คือ มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับแล้วก็ยังมีมหาลัยอีกอีกมากมายราชพงษ์ราชภัฏได้หมด CU-TEP ได้หมดเลยคุณแบบ เรียนต่อปโทเรียนต่อปเอกนะครับ แม้แต่สมัครงาน CU-TEP ก็สมัครงานได้ด้วยนะเป็น option ในการใช้สมัครงานของข้าราชการหน่วยงานบางแห่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีนักเรียนเอา แคปหน้าจอมาให้ดูเลยว่าหน่วยงานที่เขาจะไปสมัครงานเขาต้องการเท่านี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ CU-TEP สามารถ ใช้ได้เยอะมากไม่ใช่ได้แค่เรียนต่อหรือเรียนจบอะคุณเอาไปสมัครงานได้ด้วยมันมีความ มันมีเขาเรียกอะไรอะมันมีพลังและ power สูงนะในในการเปลี่ยนชีวิตคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยสอบได้มันก็ดีกับตัวคุณนะครับมันก็ไปทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ แน่นอน สำหรับคนที่อยู่ สำหรับคนที่จะต้องไปสอบเข้าธรรมศาสตร์ครูโตโน่ก็มีคอร์สออนไลน์ ที ยู Get คือมีแต่คอร์สออนไลน์เท่านั้นคอร์สเดียวจบ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสอนทุก part นะครับ ก็สมัครถ้าสนใจก็สมัครก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทดูได้ไม่จำกัดเวลาเนอะอ่ะก็ก็ก็มี ที ยู Get ขึ้นมาให้นะครับตำรา ที ยู Get ยังไม่มีแต่ว่าสามารถใช้ตำรา CU-TEP ดูด้วยกันได้เพราะว่า Reading กับ Error เหมือนกันข้อสอบโครงสร้างหลักสองเจ้านี้เหมือนกัน CU-TEP ที ยู Get นะครับแล้วครูก็สอบสอง สองข้อสอบนี้อยู่ตลอดนะครับ ส่วนบางคนที่มี option ทั้งสองอย่างเลยคือว่า เฮ้ย หน่วยงานเราที่เราจะไปสมัครหรือว่าปริญญาที่เราจะต้องหรือมหาลัยที่เราจะไปสมัครเรียนต่อปโทปเอกใช้ CU-TEP ก็ได้ใช้ ที ยู Get ก็ได้สอบอะไรดีอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถามยอดฮิต ครูโตโน่ตอบไม่ได้เลยครับคุณต้องไปลองสอบทั้งสองอย่าง แล้วคุณก็ดูว่าคะแนน CU-TEP หรือ ที ยู Get อันไหนที่คุณสอบแล้วมันดูใกล้ความจริงมากกว่ากัน เข้าใจคำว่าใกล้ความจริงไหมเช่นสมมติ CU-TEP ตั้งมาหกสิบ คุณสอบรอบแรกได้สี่สิบห้าเฮ้ยมันเริ่มใกล้ความจริงแล้วนะนี่แค่รอบแรกถูกป่ะ ในขณะที่ ที ยู Get ถ้าเขาตั้งมาหกร้อยคุณสอบรอบแรกได้สามร้อยนี่รู้แล้วคุณห่างไกลความจริงเพราะคะแนนมันโอ้โหมันห่างครึ่งต่อครึ่งถูกป่ะนี่คือวิธีดู ครูโตโน่ไม่สามารถตอบได้ว่า CU-TEP หรือ ที ยู Get จะเหมาะกับคุณมากกว่ากันเพราะว่าผมไม่สามารถฟันธงได้นะว่า CU-TEP ง่ายกว่า ที ยู Get ง่ายกว่าเพราะว่าแต่ละคนมีความสามารถในการทำข้อสอบ ที่แตกต่างกันถูกไหม เราก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่า CU-TEP หกสิบ หรือ ที ยู Get ห้าร้อย อันไหนง่ายอันไหนยากคุณถนัดอันไหนคุณไปอันนั้นนะครับอย่างที่บอก คือมันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปตายตัวสำหรับทุกๆคนน่ะสำหรับทุกๆกรณีอ่ะที่คุณอยากให้อาจารย์เป็นคนให้คำตอบคุณน่ะว่าควรจะสอบอันไหนทำอะไรมันมีคำตอบกลางๆแต่ว่าแต่ละเคสก็ต่างกันถูกไหมเราจะต้องเป็นคนไปดูเองไปรับผิดชอบตัวเองนะครับอย่าลืมนะ คือผมก็อยากจะเปลี่ยนเหมือนกันนะวงการเนี้ยไม่ใช่เปลี่ยน คือผมอยากจะเป็นจุดเล็กๆที่อยากจะเปลี่ยนความคิดของการเรียนการสอนการศึกษาในบ้านเราที่ว่าโยนทุกอย่างมาให้ครูแต่ตัวคุณเองไม่พยายามอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันเป็นอย่างนี้ไงการันตีรับรองผล อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีใครรับรองผลได้หรอกนอกจากชีวิตนอกจากชีวิตของคุณน่ะคุณรับรองตัวเองการันตีตัวเองแล้วกันถูกป่ะนะครับ นะถ้าชอบกดแชร์หรือแท็กเพื่อนมานะอย่าลืมนะผมผมอยากให้คนที่จะต้องไปสอบรู้เรื่องพวกนี้ก่อนจะไปสอบจะได้ไม่ถามคำถามแบบ ติงตองมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเอางี้จริงๆดีกว่าเรียกว่าคำถามติงตองดีกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับอ่า ทีนี้ก็ CU-TEP เหลือแค่สองรอบปีนี้ตารางสอบปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาแล้วคุณดูได้เลยคุณอยากสอบเดือนไหนอะไรยังไงนะครับ เตรียมตัวก่อนก็สอบผ่านก่อนถูกไหม เตรียมตัวทีหลังก็มีสิทธิ์สอบผ่านแต่มันจะเครียดและมันจะกระชั้นชิดนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ถ้าครูคืนถิ่นดูอยู่ตอนนี้ปีหกสอง หกสามกระตือรือร้นกันแล้วปีหกสองสอบผ่านแล้วหลายคนเหมือนกันเพราะเขาเตรียมตัวแต่เนิ่นๆไง เขาไม่รอให้มันใกล้เวลา deadline แบบ กำหนดเส้นตายปีหน้ากันยายนแล้วให้มาสอบไม่เอาเขาเริ่มแต่ตอนนี้หลายคนก็ผ่านไปแล้วสบายใจเลย ถึงเวลาปีหน้าก็ฝึกสอนชิวๆแล้วก็กลับบ้านเกิดตัวเองไปเป็นครูคืนถิ่นสบายๆชิวๆไม่ต้องเหนื่อยเหมือนรุ่นปีรุ่นพี่ปีนี้หรือปีก่อนๆถูกป่ะเพราะฉะนั้นปีหกสองนะครับ ทำเถอะผมว่าแคปหน้าจอให้ดูนี่ว่าปีหกสองที่สอบผ่านอ่ะอ่านหนังสือผมผ่านเรียนคอร์สออนไลน์ผ่านผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองทุกอย่างมันมีหลักฐานจับต้องได้ว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันพิสูจน์ได้ว่า มันได้ผลโดยเฉพาะกับกลุ่มครูคืนถิ่น ผมสอนพวกคุณมากี่ร้อยกี่คนกี่ร้อยคนแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเตรียมตัวก่อนก็ทำแต่ว่าก็จะมีบางกลุ่มที่เข้าใจว่าคอร์สออนไลน์บางทีอ่ะ สองพันเก้าร้อย ถึงแม้มันจะดูราคาไม่แพงแต่ว่าเราก็ยังขอเงินคุณพ่อคุณแม่ขอเงินที่บ้านอยู่ใช่ไหมก็ยังไม่ต้องเรียน ซื้อหนังสือสองร้อยเก้าสิบห้าบาทก่อนถูกที่สุดแล้วไปสอบเพราะบางคนแค่ดูหนังสือก็สอบผ่านแล้วนะครับเออ แต่ถ้าอ่านหนังสือแล้ว สอบแล้วยังไม่ผ่านสักทีก็อาจจะต้องลงเรียนคอร์สออนไลน์ step มันก็เป็นแค่นี้นะครับทำตาม step ไปโอเคนะ อีกอย่างหนึ่ง สองพันเก้าร้อย บาทเนี่ยดูได้ไม่จำกัดนะคุณจะดูถึงปีสองห้าหกสามก็ได้เพราะว่าคอร์สออนไลน์ผมผมใจกว้างมากไม่จำกัดรอบไม่จำกัดเวลาไม่มีวันหมดอายุไม่มีใครเขาทำกันหรอกมีแต่ครูโตโน่เนี่ยเปิดให้ดูตลอดชีพแบบดูไปเลย สมมติปีหกห้าอยากจะแบบ เรียนต่อปโทปเอกก็กลับมาดูได้ถ้าข้อสอบ CU-TEP ยังใช้ได้อยู่นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้นะสำหรับเทรน CU-TEP ตลอดปีนี้นะครับ เราก็พูดไปหมดแล้วเนาะ ก็ใครมีปัญหาอะไรก็ inbox มาถามได้นะครับทีนี้อาอาจจะมีกลุ่มที่ได้อ่ะ เรื่องสุดท้ายแล้วสำหรับกลุ่มที่ต้องการคะแนน CU-TEP สูงๆเช่นอะไรอะ คำว่าสูงคือเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ กลุ่มเนี้ยลำพังผมยอมผมบอกตรงเลย ลำพังหนังสือกับคอร์สออนไลน์อาจจะไม่สามารถช่วยคุณได้ได้ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเพราะคะแนนเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอะมันสูงมากคุณ มันไม่ใช่แค่คุณอ่านออกแปลได้คุณต้องมีคนมาคอยบอกคุณด้วยว่าเนี่ยเฮ้ย คุณผิดตรงไหน แล้วทำไมคุณถึงคิดแบบนี้ กระบวนการคิดคุณทำไมทำให้คุณตอบอย่างนี้ อ่า มันจะเป็นเรื่องของ reading แล้วก็เป็นเรื่องของ listening ด้วย listening มันต้องฝึกเองนะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถทำให้คุณฝึกฝึกฟังแล้วฟังรู้เรื่องได้นะครับ ก็เผอิญว่าครูโตโน่ก็ไม่ได้สอนสด คือครูไม่มีสอน CU-TEP สดๆ ทุกคนเรียนออนไลน์เหมือนกันหมด อ่านหนังสือที่บ้านเหมือนกันหมด ก็ถ้าอยากจะเรียนก็ไปหาครูที่สอน CU-TEP ได้ เออ คุณมีเยอะแยะมากมาย คุณใกล้ที่ไหนไปเรียนที่นั่น เพราะว่าบางทีคุณก็ต้องการติวเตอร์ที่จะต้องช่วยคุณ ที่จะบอกคุณได้ว่าคุณมีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนนะครับ มันต้องมีคนดูสำหรับคนที่ต้องการคะแนนสูงๆแล้วแปดสิบ เก้าสิบ ส่วนมากจะเป็นเด็กมัธยมปลายที่ต้องการเข้าปริญญาตรีซะมากกว่า ไม่ค่อยปโทปเอกไม่ค่อยหรอก แต่ก็มีบางคณะ เช่นถ้าสมมติว่าฝั่งแพทย์อย่างเงี้ยมีคุณหมอหมอฟันน่ะ คุณหมอหมอธรรมดาแล้วหมอฟันทันตะแล้วก็คณะแพทย์ เวลาเขาจะเรียนต่อปโทปเอกนะเขาใช้คะแนนสูงมากเลยคุณเก้าสิบกันเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะก็ต้องอ่านตำราที่เป็นภาษาอังกฤษหมด เพราะฉะนั้นเขาเขาก็ต้องได้คะแนนที่สูงมาก ผมเข้าใจ เออ ด้วยด้วยเนื้องานของเขา แล้วคุณหมอทั้งหลายเนี่ยก็ต้องมีไปสัมมนา มีไปประชุมต่างประเทศ ที่รู้เพราะมีเพื่อนเป็นหมอเยอะ ก็เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้อง request คะแนนคุณสูงขนาดนั้น เพราะว่าคุณสมบัติเหล่านี้คุณต้องเอาไปใช้ในคณะเหล่านั้นไง เออ คณะไหนที่ request คะแนน CU-TEP สูงมากๆ แสดงว่าชีวิตของคุณในมหาวิทยาลัยตอนหลังจากนั้นน่ะ มันต้องใช้คะแนนภาษาอังกฤษเป็นใบเบิกทางทำทุกอย่าง เขาก็เลย request มาสูง ถ้าคณะของคุณหน่วยงานของคุณไม่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษมาก เขาก็จะ request คะแนนต่ำๆ สี่สิบ อะไรประมาณนี้ สี่สิบห้า ไม่ได้เยอะมากนะครับ ทุกอย่างมันมีเหตุผลในการ support ว่าเนี่ยทำไมต้องใช้คะแนนเยอะ ทำไมต้องใช้คะแนนน้อย เขาไม่ตั้งคะแนนขึ้นมาเล่นๆหรอกนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะ อย่าใจร้อนนะ บางทีแบบบางทีเจอคำถามมา แล้วแบบบางทีครูโตโน่ก็แบบงงเหมือนกันนะ หนูอยากรีบสอบผ่านเร็วๆค่ะ อยากได้หนังสือไวๆ กูบอกเออ ก็แล้วแต่แล้วแต่ละกัน คือภาษาอังกฤษเนี่ย มันไม่ใช่เลขนะครับ ที่คุณจะสามารถนั่งคำนวณหนึ่งบวกหนึ่งได้สองหรือหรือทำสูตรตรีโกณมิติ ไซน์ คอส แทนได้ ท่องวันนี้มะรืนนี้ไปสอบแล้วผ่าน มันไม่ใช่นะ มันต้องท่องศัพท์ มันต้องฝึกทำแบบฝึกหัด มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่อยากจะสอบผ่านไวๆแล้วได้ดังใจนึกอ่ะ ครูไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นี่เสกคาถาปิ้งเอสเปรมุส เป็นไปไม่ได้ไง มันต้องใจเย็น ยิ่งถ้าตัวเองรู้ว่าตัวเองพื้นฐานอ่อนเนี่ยนะ คุณยิ่งต้องใจเย็นเลยอ่ะ นี่ไม่ใช่ซื้อสินค้าออนไลน์นะคุณ สงสัยเด็กสมัยนี้จะติดนิสัยซื้อของออนไลน์ไง พร้อมโอนค่ะ เมื่อไหร่ได้ คำนี้แบบ เชื่อป่ะ มันติดนิสัยพวกคุณไปนะเนี่ยสำหรับคนที่ชอบซื้อของออนไลน์ พร้อมโอนพร้อมจ่าย แต่คะแนนน่ะไม่พร้อมมานะจะบอกให้ เออ ใจเย็นๆ มันไม่ภาษาอังกฤษมันต้องใช้เวลา มันก็เหมือนเล่นกีฬาแหละคุณ คุณไม่เคย สมมุติคุณว่ายน้ำไม่เป็น คุณไปหาอาจารย์สอนว่ายน้ำบอกว่าเนี่ย หนูจะไปแข่งกีฬาซีเกมแล้วค่ะ หนูอยากว่ายเป็นในเจ็ดวัน อยากอยากว่ายเป็นเร็วๆ มันเป็นไปได้หรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ภาษาอังกฤษมันต้องฝึก ภาษาเป็นเรื่องของการเรียนรู้ครับ กว่าครูโตโน่จะมาได้ถึงทุกวันนี้ ท่องคิดดูผมอยู่กับภาษาอังกฤษมากี่ปี เรียนมาแต่อนุบาล นั่งทำข้อสอบมากี่ร้อยกี่พันชุด เพราะฉะนั้นผมอยู่กับมันมาตลอด มันคือชีวิตของผมกว่าผมจะเก่งในขนาดนี้ ผมทุ่มเทนะ ไม่ได้เกิดมาเป็นอัจฉริยะนะ ครูโตโน่ก็ทำข้อสอบภาษาอังกฤษทุกวัน ว่างเข้าไปสอบ CU-TEP เอย ที ยู Get เอย เดี๋ยวจะมี เอ็ม ยู Grad ของมหาลัยมหิดลมาอีก ก็จะพยายามทำให้ครบทุกมหาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆ ถ้ายังไม่ผ่านนะ ก็สวดมนต์ทำบุญไปเลยคุณเข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ ศาสนาไหนแล้วแต่คุณเลยนะ จะขอพรอ้อนวอนพระเจ้า หรือว่าจะไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้หมดเลย เราไม่เกี่ยงเนอะ เพราะบางทีเนี่ยถ้าด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้ก็ต้องพึ่ง พึ่งบอกว่าพึ่งพลังงานจักรวาลบ้างนะครับ อ่า เป็นอย่างนี้นะ ก็ชิวๆไป ก็เป็นอันว่าจบเนอะ น่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายของ CU-TEP สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คิดว่าตอบทุกคำถามครบเรียบร้อยแล้ว ใครเรียนอะไรไม่รู้เรื่องหรือว่าสมัครคอร์สออนไลน์ไม่ได้อะไรยังไงก็ inbox มาถามได้นะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปที่เพื่อนฝูงพี่น้องของคุณรุ่นพี่รุ่นน้องคนที่ทำงานคุณที่ต้องใช้คะแนน CU-TEP ด้วยนะครับ ว่าทุกอย่างต้องใจเย็นต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องการความรับผิดชอบจากผู้สอบเอง ไม่ใช่ตัวผมครูโตโน่ไม่สามารถตัดสินชีวิตใครได้ว่าใครจะสอบผ่านเมื่อไหร่ยังไงนะครับ คุณจะเป็นคนรับผิดชอบชีวิตตัวคุณเอง ผมแค่เป็นคนพาคุณไปถึงจุดหมายให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนอะ แล้วก็สามารถสงบเขาเรียกอะไร ช่วยครูตอบคำถามได้น้อยลงไปมาก คำถามติ๊งตองทั้งหลายเนี่ยนะ มันจะได้หยุดหยุดสักทีนะ ครูโตโน่เป็นแบบนี้นะบอกไว้ก่อน ชอบก็เรียน ไม่ชอบก็ไม่ต้องเรียน แต่เชื่อเปล่าเวลาพูดแรงๆไปอย่างเงี้ยเด็กบอกชอบค่ะ พูดตรงดี หนูชอบแบบนี้เลย เพราะว่าครู ครูไม่ขายฝันไง ครูพูดแต่เรื่องจริงให้เรียนฟัง มันมีแต่ความพยายามเท่านั้นแหละครับ นะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะสอบผ่านหรือไม่ผ่าน ก็ขอให้ปลายปีนี้มีแต่สิ่งดีๆเนาะ แล้วก็อย่าลืม ท่องหนังสือด้วยสำหรับคนที่ต้องสอบภาษาอังกฤษ CU-TEP นะครับ สวัสดีครับ